รู้หรือไม่ว่าย้อนไปเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พศ 2411 หรือปีคศ 1868 ประเทศไทยได้กลายเป็นเวทีสำคัญของวิทยาศาสตร์โลก เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ทรงทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ณ บ้านหว้าก่อ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระองค์ไม่เพียงแต่เป็นกษัตริย์ แต่ยังทรงเป็นนักดาราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ได้ศึกษาคำนวณการเกิดสุริยุปราคาอย่างละเอียด และประกาศล่วงหน้าว่า วันที่ 18 สิงหาคม 2411 จะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงมืดสนิท เห็นได้ชัดเจนในแผ่นดินสยาม นักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์จากหลายประเทศทั่วโลก ทั้งอังกฤษ ฝรั่งเศส และสหรัฐอเมริกา ต่างพากันเดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ และเมื่อสุริยุปราคาเกิดขึ้นจริง ตามที่พระองค์ทรงคำนวณ นานาชาติต่างยกย่องในพระปรีชาสามารถว่าแม่นยำยิ่งกว่านักวิทยาศาสตร์ตะวันตกในยุคนั้นเสียอีก แต่เรื่องนี้ก็แฝงด้วยเรื่องอันโศกเศร้า หลังการสังเกตการณ์ไม่นาน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประชวรด้วยโรคไข้มาลาเรีย และเสด็จสวรรคตในปีเดียวกัน ทำให้การสังเกตสุริยุปราคาณหว้าก่อ กลายเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญสุดท้ายในพระชนชีพ เพื่อรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ประเทศไทยจึงกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เพื่อย้ำเตือนว่าประเทศไทยเองก็มีรากฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ และเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ เดินตามรอยแห่งการแสวงหาความรู้ สุริยุปราคาที่หว้าก่อ จึงไม่ใช่เพียงภาพของดวงอาทิตย์ที่มืดสนิท แต่คือสัญลักษณ์แห่งแสงสว่างทางปัญญา ที่ยังคงส่องประกายในประวัติศาสตร์ไทยจนถึงทุกวันนี้ On this day in history เสียงของอดีตที่ยังสะท้อนถึงวันนี้